ทุกสัปดาห์ Stock Focus กับพี่นพกันครับ สวัสดีครับพี่นพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไบรท์สวัสดีครับเต้ครับผมก็สัปดาห์ที่แล้วเซ็ตนี่ปรับตัวขึ้นนะครับ 0.5% แต่ว่า ก็สวนทางกับตลาดหุ้นโลกเพราะว่าหุ้นโลกเนี่ยเขาปรับตัวลงกัน 2% แต่หลักๆเนี่ยมันการขึ้นเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัวในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มของ ICT นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดู sector ใหญ่ๆ sector อื่นๆเนี่ยถือว่าปรับตัวลงกันหมดเลยนะครับที่ตลาดหุ้นโลกเนี่ยถูก sell off ในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลักๆก็มาจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐครับที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็เพิ่มความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเริ่มตั้งแต่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะครับที่ออกมาเพิ่มขึ้นแล้วก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ แล้วก็รวมถึงตัวเลข ISM ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อยู่ในภาวะหดตัวอันนี้ก็ทำให้ตัว PMI Global PMI ของโลกเนี่ยภาคการผลิตเนี่ยก็เข้าสู่ภาวะหดตัวด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเชิงลบนะครับแต่ว่าตัวที่ล่าสุดเลยก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในแง่ของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยแล้วก็ทำให้ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยขึ้นไปแตะ 4.3% อันนี้ก็ trigger ของกฎ Sahm Rule ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ สำหรับแนวโน้มสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองตลาดน่าจะมีแนวโน้มผันผวนในทิศทางขาลงจากความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเสี่ยงถดถอยนะครับอันนี้ก็น่าจะกระตุ้นแรงขายลดความเสี่ยงเราประเมินแนวรับสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ที่ 1,300 จุดก่อนนะครับแต่ว่าถ้าหลุด 1,300 จุดเนี่ย sentiment จะเป็นลบมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะลงไปแถวทดสอบ low แถวประมาณสัก 1290 ถึง 1280 ได้นะครับอันนี้ก็คงจะต้องติดตามในเรื่องของปัจจัยการเมืองด้วยนะครับ เช้านี้เนี่ยตลาดหุ้นภูมิภาคก็ดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอย่างตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก็ลงไปมากกว่า 6% นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยลงไปมากกว่า 4% ครับ <laughs> ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาใจช่วยนักลงทุนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราก็ยังคงจะคาดหวัง ได้ไม่มากนะครับเพราะว่าในเรื่องของปัจจัยการเมืองในประเทศเนี่ยก็ยังคงมีเรื่องของคดีโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามคดีของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่7สิงหาคมครับแล้วก็รวมถึงนายกเศรษฐาเนี่ยต่อเนื่องไปสัปดาห์หน้าในวันที่14สิงหาคมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นความไม่แน่นอนของปัจจัยการเมืองที่ยังปกคลุมในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจึง เน้นไปหุ้นที่มี งบแนวโน้ม Q2 เนี่ยน่าจะออกมาดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะต้องเติบโต year on year แล้วก็เรามองหุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเห็นการปรับประมาณการกำไรขึ้นด้วยนะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัว BH นะครับก็ในช่วงที่ภาวะตลาดผันผวนแบบนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลก็ถือว่ามีความปลอดภัยงบของ BH เนี่ยจะออกวันพฤหัสนี้นะครับก็เราคาดว่า Q2 เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 1,900 ล้านบาทอันนี้ก็เติบโต 13% year on year แล้วก็ทรงตัว quarter on quarter นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเด่นกว่าหุ้นโรงพยาบาลอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกำไรจะลดลง quarter on quarter หลักๆ ก็เพราะว่าเรื่องของเดือนรอมฎอนเนี่ยทำให้ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยมันไปตกกับ Q1 มากแล้วนะครับ ส่วน Q2 เนี่ยมันก็เลยทำให้ ตัวจำนวนคนไข้ต่างชาติเนี่ยไม่ได้ลดลงมากนะครับ แล้วก็รวมถึง Q3 เนี่ยก็ยังเป็นเข้าสู่ช่วง High Season นะครับ เข้าสู่หน้าฝนแล้วก็เด็กๆเปิดเทอม อันนี้ก็น่าจะทำให้แนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยของตัว BH เนี่ยกำไรยังคงดีอยู่นะครับ เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับอยู่ที่ 264 บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 237 บาทครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวหุ้น ITC อันนี้งบออกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็แนวโน้มกำไรเนี่ยเราคาดว่าจะมีกำไรที่ค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ 902 ล้านบาท อันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นก้าวกระโดด 103% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น 10% quarter on quarter นะครับ เรามอง Q3 เนี่ยก็น่าจะยังดีอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องของแนวโน้มการส่งออกอาหารสัตว์เนี่ยน่าจะทำให้ แนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยยังคงดีอยู่ แล้วก็รวมถึงแผนการขยายกำลังการผลิตของเขาเนี่ยน่าจะทำให้กำไรไตรมาสทุกไตรมาสนี้ในปีนี้เนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ตลาดเนี่ยเรามองว่าตลาดน่าจะมีโอกาสที่จะปรับประมาณการกำไรตัวนี้ขึ้นนะครับ เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับอยู่ที่ 23 บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 20.6 ครับสำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ผลตอบแทนติดลบนะครับ ตัว BEM ลบไป 2.5% แล้วก็ตัว TTB ลบไป 1.2% ครับ ก็ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วติดลบไป 1.9% ก็แพ้เซ็ตนะครับ เพราะว่าเซ็ตขึ้นมา 0.5% ครับสำหรับประเด็นที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้เนี่ย ในแง่ของอีเวนต์เนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการวินิจฉัยในวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวการประกาศผลประกอบการเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะมีหุ้นขนาดใหญ่ๆ อย่างเช่นหุ้นใน SET 50 เนี่ยก็ได้แก่ Advance InTouch OR BH ITC TU CBG แล้วก็ WHA เนี่ยจะประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของวุฒิสภาของไทยเนี่ยจะพิจารณางบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปีนี้ 2024 นะครับว่าเป็นงบที่จะใช้ใน Digital Wallet เพราะว่าเขาผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับออกวันนี้นะครับวันที่ 5 สิงหาคม แล้วก็วันที่ 7 สิงหาคมเนี่ยจะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทย หลาย ๆ ประเทศในสัปดาห์นี้จะมีการประกาศ PMI ภาคบริการนะครับ ก็จะประกาศวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตาม เพราะว่าจะออกมาดีหรือแย่เนี่ยก็ถ้าออกมาดีก็น่าจะช่วยผ่อนคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย แต่ถ้าก็ออกมาแย่เนี่ยก็อาจจะซ้ำเติมบรรยากาศการลงทุนให้มันแย่ลงไปอีกนะครับ สำหรับในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็จะมีตัวเลขดุลการค้าอันนี้เปิดเผยวันที่ 6 สิงหาคม แล้วก็สต็อกสินค้าภาคค้าส่งเนี่ยเปิดเผยวันที่ 8 สิงหาคมครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยตลาดจะให้ความสำคัญกับเรื่องของตลาดแรงงานของสหรัฐก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะครับ ในวันพฤหัสนี้ครับผมในฝั่งของจีนจะมีตัวเลขการส่งออกนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อส่งออกของจีนเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ 7 สิงหาคม แล้วก็เงินเฟ้อของจีนเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ 9 สิงหาคมครับในฝั่งของยุโรปจะมียอดค้าปลีกของยุโรปนะครับเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ครับของผมมีประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณพี่นพมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่นพครับ